ชีวิตของพระภิกษุสามเณร อยู่ได้ด้วยศรัทธาของสาธุชน ชีวิตของพระภิกษุสามเณรดำรงอยู่ได้ด้วยภัตตาหารที่สาธุชนนำมาถวายด้วยศรัทธา ครั้งแล้วครั้งเล่า คนแล้วคนเล่า สืบเนื่องกันเรื่อยมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้ ดุจคลื่นในมหาสมุทรที่ซัดเข้าหาฝั่ง ระลอกแล้ว ระลอกเล่า ข้าวปลาอาหารนี้ นอกจากให้กำลังกาย กำลังใจแล้ว ยังแปลเปลี่ยนเป็นเลือด เป็นเนื้อ เป็นชีวิตของพระภิกษุสามเณร เพื่อให้พระภิกษุสามเณร บำเพ็ญประโยชน์อันสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ดังที่พระภิกษุได้ปฏิญาณตนในวันอุปสมบทไว้ว่า สัพพทุกขนิสรณะ นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ แปลความว่า ข้าพเจ้าออกบวชเพื่อสลัดกองทุกข์ และทำพระนิพพานให้แจ้ง ข้าวปลาอาหารของท่านทานบดีทั้งหลาย จึงเป็นประดุจอาหารทิพย์ อาหารที่เป็นไปเพื่อสวรรค์และพระนิพพาน ท่านทานบดีผู้เป็นใหญ่ในการให้ทานทั้งหลาย แม่น้ำทุกสายย่อมไหลรวมลงไปสู่มหาสมุทรฉันใด ท่อทานแห่งบุญก็ย่อมไหลไปสู่ทานบดี ผู้มีปกติให้ทาน แก่ผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นนิจ มหาสมุทรไม่เคยอิ่มด้วยน้ำฉันใด ทานบดีผู้หวังบุญ ปรารถนาบุญ ก็ย่อมไม่อิ่มด้วยการสั่งสมบุญฉันนั้น